สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่วันเกิดของไทก้านั่นเองแตนแตน สวัสดีค่ะคุณแม่
ฮัลโหลดีค่ะพี่บัว
ค่ะไอ้ฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นงานที่มีแต่เด็กจริงๆเลย
มาก
คุณแม่หุ่นดีมากเลยนะคะ
แม่ก็หุ่นดีค่ะ
นี่ค่ะโอ้หนักมากเลยค่ะของขวัญนะคะ
ไทก้าด้วย
ใช่ค่ะ
ไทก้าก็แก่เวท
อ๋อเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กัน
วันนี้เราต้อง
วันนี้เราต้องถ่ายให้ได้ จากที่แบบเคยมาแล้วไม่ได้สักที
ยากมาก วันนี้ยังไม่มีใครได้ถ่ายกับก้าเท่าไหร่
โอ้เจออีกสาวหนึ่งแล้วค่ะพิกเลตไหนทายซิคนไหนวายุวาตะ quiz quiz
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูติดตามมาตลอดแต่ว่าก็แยกไม่ออก
อ่า อ่าค่ะ ไม่ได้ คนนี้ใคร คนนี้ใคร
บอกเบอร์เลยพี่ไม่บอก
ว่าอะไร
ว่า วาตา
นี่ได้คำใบปะเนี่ย
หนูรู้หนูติดตามตลอด้วายุ
โอ ยค่ะค่ะ คนนี้ใครคะถูกต้องนะคะ
นี่ค่ะวายุเขาจะเป็นแบบว่ามาเข้มวาตะจะแบบว่าหนุ่มแบบเกาหลี
ใช่ค่ะ อาอาถือว่าให้ผ่าน <laughs> ถือว่าให้ผ่านค่ะ โอ้เจอนะแจมค่ะ
ไม่เจอนาน ใจบางมากเลยค่ะโตเป็นหนุ่มแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้วจริงๆค่ะ นี่ไหน เพื่อความชัวร์แต่เบาซิคนไหนวายุวาตะ
คนนี้วาตาคนนี้วายุค่ะ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะผมบอสไทก้า อันนี้เป็นธีมงานของเขานะ ดูสิ ถ่ายรูปกับก้าทางนี้ครับ บอกเลยว่าน้องไทก้าเนี่ย เรายังไม่เจอเลยนะคะ <laughs> นี่ให้ดูบรรยากาศในงานนะแตนแตนแตนโอ้โห ขนมแบบน่ากินมาก นี่นะคะ นี่ธีมงานของเขาเป็นแบบบอสไทก้านะ เป็นแบบว่าเสื้อขาวกับกางเกงสีดำนะคะ แล้วก็แบบใส่ไทยด้วย นี่ของกินแบบอลังการมาก นี่คนแบบเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ ลุคแบบเด็กนักเรียนนะคะ
ไหนถอยไปหมุนอีกทีดิ
ได้ค่ะ
เปล่าเขาไม่ได้ว่ากี้ถ่ายไม่ครบตัว
อะไรนะ
ฮะเปล่าไม่มีอะไร
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาวันเกิดไทก้าแต่ว่ายังไม่เจอไทก้าเลย ซึ่งตะกี้ได้แอบเอาของขวัญให้ทางแม่นิวเคลียร์ไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือหาลูกตัวเองอยู่ไม่รู้ลูกอะไรแบบ
น้องนิวน้องนิวพี่เป็นคนตีของขวัญนะฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าลูกอะไปไหนอะต้องไปหาลูกก่อนนี่ก็คือภาคอะไรเป็นพันธมิตรเหรอฮะ งง ในที่สุดเราก็เจอเจ้าของวันเกิดแล้วนะคะ
ลุงนี้ซื้อไอ้มดแดงมาดีกว่า
กำลัง แกะของขวัญอยู่เลย สวัสดี
แกะไม่ได้อะ
เราเจอ ลูกของเราแล้วนะคะ โอ้โห สงบเสงี่ยมมากๆเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ อ้าวแม่เปิ้ลเจอแม่เปิ้ลแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ วันนี้เป็นบอสเลยเนาะ เออน่ารักจังเลยอ่ะ แม่เปิ้ลเป็นไง แม่เปิ้ลแพ้ท้องไหมอ่ะ อ๋อ น้องก้ามาแล้วค่ะ โอ้ นางอ่ะไปนู่นแล้ว โอ้พี่ก้า ฮัลโหลคุณพี่คะ บอสใหญ่ หนูเป็น big boss เลยลูก ไหนพี่จอยขอไปยืนใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมคะ ตาไปยืนใกล้ๆได้ไหมคะ พี่ยูเป็นอะไรลูกเต้นตุบๆ เอา ว้ายหนูกลัวพี่ฮักเหรอคะเอาโอ้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เขาเป็นพี่ฮักใจดีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ กลัวกลัวพี่ฮักค่ะ โอ้ สงสาร บอสก้าเขาเล่นกันใหญ่เลยนะคะ พี่คะ จูนี่จูนี่สาวสวย สวัสดีครับก้าครับ อ๋อลูกเรายังกลัวเดอะฮอกอยู่เลยลอง happy birthday แล้วนะ
Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you เอาเลยลูก
อุ้ยเก่งจังเลย ว้าว น่ารักมากเลยครับ ครับ
บอกว่า
บรรยากาศนะคะ คนอื่นห้างร้อง Happy Birthday นะคะตะกี้ ดีแล้วพี่ยูอ่ะ พี่ยูมาเล่นบอบอลแล้วตาตาด้วย เย้เย้พี่ยู ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับพี่ไทก้ากันนะ เย้ เริ่มดีแล้วพี่ยูเริ่มดีแล้ว
เขียวแน่เลย
สไปเดอร์แมน ขอโทษนะคะ สองคนแล้ว
ไม่ บัวเดินมา ไอตัวด่าง เด็ก
และนี่คือวิดีโอคู่ระหว่างวาตะกับเฮียก้านะคะ คู่กันแบบห่างๆ โอ้สนุกกันแล้วฮะ สนุกกันแล้วฮะ ว้าย ชอบมากเลย ว้ายจ้าเอ เออออกมาแล้วเหรอคะสุดหล่อ เอตึงกระตึงกระตึง นี่ไงพี่ๆเขาเล่นกันอยู่ไงคะ นี่ดูสิเพื่อนเต็มเลย แต่มาเจอพี่หยองด้วยฮะ เล่นด้วยกันใหญ่เลย เย้